สวัสดีค่ะ พบกับช่องชีวิตติดดิน in Germany นะคะ วันนี้อากาศขมุกขมัวค่ะ อยู่ที่ประมาณ 6-7 องศานะคะ ตอนนี้ก็เวลาใกล้ๆบ่ายโมงค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาเดินเล่นที่ในเมืองสักนิดนึงนะคะ ย่านเมืองเก่าค่ะ เขามีตลาดนัด Christmas นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นเวลาก่อนบ่ายโมงนะคะ ร้านยังไม่เปิดนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีเฉพาะเจ้าของร้านที่เขาจะมาจัดของไว้นะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ ตลาด Christmas นี่จะสวยงามในยามค่ำคืนนะคะ เขาก็เลยเปิดช้าสักนิดนึงนะคะ ก็จะเปิดประมาณบ่ายสองเป็นต้นไปนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เจ้าของร้านเขาก็ออกมาจัดร้านนะคะ บางร้านก็ยังไม่เปิดด้วยซ้ำไปนะคะ นี่ค่ะ พามาชมบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะเปิดไฟทุกร้านเลยนะคะ ทุกบูธเลยนะคะ ที่หน่อยมาเดินนี่ก็เพราะว่าลูกชายเขาที่โรงเรียนนะคะ เขาพามาออกบูธค่ะเพื่อนๆ แล้วลูกชายต้องไปช่วยเขานะคะ ก็เลยมาส่งลูกแล้วก็พาชมบรรยากาศสักนิดนึงนะคะ นี่เป็นขนมหวานค่ะเพื่อนๆ ขนมหวานแล้วก็มีข้อความนะคะ รักพ่อรักแม่รักคนนู้นคนนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นช็อกโกแลตค่ะ นี่นะคะ เป็นบูธต่างๆ เขาก็จะเหมือนคล้ายๆเป็นบ้านเล็กๆนะคะ บูธนี้วาดซันตาคลอสน่ารักทีเดียวนะคะ นี่นะคะ ทุกที่ก็จะมีต้นสนนะคะ ต้น Christmas ประดับตกแต่งนะคะเพื่อนๆ เมือง Mülheim an der Ruhr นั้นก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มากค่ะ ตลาด Christmas ก็เลยไม่ใหญ่เท่าที่ควรนะคะ แต่ก็ดีค่ะ เดินสบายๆนะคะ ดูของจับจ่ายซื้อของกันสบายๆ อันนี้เป็นโบสถ์โปรเตสแตนต์ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ นิกายโปรเตสแตนต์ค่ะ เป็นโบสถ์ประจำเมืองนะคะ นี่ค่ะ ตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะคะ ของประดับนะคะ สร้อยคอแหวนอะไรก็มีขายนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกหมวกนะคะ แล้วก็ของถักต่างๆนะคะ ผ้าพันคอเสื้อกันหนาวอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ บางร้านก็ยังไม่เปิด นี่นะคะ ต้น Christmas เรียงรายเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ประดับบ้างไม่ประดับบ้างนะคะ บางต้นเขาก็ขายนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วก็พวกของกินพวกไส้กรอกย่างอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่เปิดนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังถือว่าเป็นช่วงกลางวัน แต่ก็คนยังออกมาไม่เยอะนะคะ ตลาดยังไม่เปิด ถ้ามาเดินช่วงเย็นนะคะ จะสวยงามมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าจะมีแสงไฟแล้วก็มีคนมาเดินเยอะได้บรรยากาศนะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นย่านเมืองเก่านะคะ เพราะฉะนั้นบ้านเรือนก็จะไม่สูงมากนะคะเพื่อนๆ เป็นบ้านเรือนทรงเก่ารูปแบบเก่านะคะ ก็จะมีแค่ 1 ชั้น 2 ชั้นหรือ 3 ชั้นแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็รูปแบบก็จะไม่เป็น โมเดิร์นมากนะคะ จะไม่ทันสมัยมากนะคะ เป็นบ้านเรือนแบบเก่าๆค่ะ นี่ค่ะต้น Christmas ที่เขาวางไว้ขายนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็มาซื้อได้ก็อยู่ที่ประมาณ 10 กว่ายูโรเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ บรรยากาศ ย่านเมืองเก่าเงียบๆสงบค่ะเพื่อนๆ เมืองนี้ไม่วุ่นวายนะคะ เพราะว่าเราไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวค่ะ อุณหภูมิ 6-7 องศานะคะ มีลมนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆไม่มีแดดนะคะ ก็ถือว่าเย็นอยู่ทีเดียวนะคะ แต่ถ้าเดินเรื่อยๆ ถือว่าร่างกายได้เคลื่อนไหวก็จะไม่หนาวมากนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้ายืนอยู่เฉยๆนี่หนาวแน่นอนค่ะ กระดาษที่แขวนอยู่ที่ต้น Christmas นี้ก็จะเป็น ใครอยากเขียนอะไรมาแขวนก็เขียนได้นะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าขอพรหรือว่าขอให้ชีวิตสมหวัง ขอให้มีความสุขสุขภาพดีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เอามาแขวนได้ที่ต้น Christmas ค่ะ นี่นะคะ บ้านเรือนสไตล์เก่าๆนะคะ เดินเล่นเพลินๆชิลๆค่ะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็พามาเดินเล่นชิลๆนะคะ ก็คือหน่อยมาส่งลูกแล้วก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้รับชมกันนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันมานะคะ มารับชมแล้วก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะ แล้วก็หน่อยก็จะตามไปที่บ้านของเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับช่องชีวิตติดดิน in Germany ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ